สวัสดีครับอ่า อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี ที่ จะอธิบายนะครับ การ การต่อ การสาน เขาจะใช้ ด้ายสองเส้น ไว้ต่อกันนะครับ เป็นสองเส้น สองเส้นใช้กิมสองอัน คือสานมา สานมามันก็จะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับ คือมาชนกันปุ๊บ ก็จะมาต่อ ตรงนี้เป็นรอยต่อ รอยต่อคือตานี้ ประมาณนี้จับเอาไว้ การต่อก็คือรวบ รวบสองเส้น ให้มันได้ ให้มันได้ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ผูกเลย ผูก โอ้โหนี่หย่อนไปนิดนึง ไม่เป็นไร หย่อนไปนิดนึง ไม่เป็นไร ปกติจะให้มันให้มันให้มันได้เท่าเท่าตานี่พอดี อันนี้คือวิวิธี ต่อ คือจะสาน สานให้ให้ให้วนไปรอบแล้วก็จะมาชนกันแล้วก็มาต่ออย่างนี้ อันนี้การ สาน อี พี นี้คือวิธีต่อ นะเข้าใจนะครับนี่ ต้องใช้สองเส้น ต่อกัน มา สานมาชนกันแล้วก็ ผูก ผูกรวบเลย นี่ลักษณะ อ่า มาเพิ่มเติมคือ แข เมื่อกี้นี้เอาแขไปมันจะ เป็นลักษณะอย่างนี้แข นี่ นี่แข มันจะตรงมา เราเริ่มออกมาแขก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือสานสาน เพิ่มแข เพิ่มเติมจาก อี พี ที่แล้ว แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้า รอบ รอบนี้คือได้ห้าตาแล้วก็เพิ่มแข เพิ่มแข มันก็จะบานออกไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ อันนี้รอบที่ข้างบนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตาเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตาเหมือนกัน คือจะเอาตาเป็นตา อ่าพอวิดีโอนี้